โปรแกรมจิต เนรมิตความโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆสู่ชีวิต เสียงนำจิตนี้จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองในแต่ละวัน ก่อนนอน เราควรมีเวลาทบทวนสิ่งที่เป็นความสำเร็จในชีวิต แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ต้องชื่นชม เพื่อให้จิตใต้สำนึกได้บันทึกความภาคภูมิใจ และดึงดูดความสำเร็จที่มากขึ้น และควรทำจิตให้ปล่อยวาง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกคนที่มีส่วนทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจ ช่วยให้เราเข้าสู่สภาวะที่สงบ และผ่อนคลาย พร้อมสำหรับการพักผ่อนที่ลึกซึ้ง ผ่อนคลายร่างกายเพื่อเข้าสู่สภาวะนิ่งสงบ และหลับอย่างมีความสุข เพื่อคืนความสดชื่นให้กับร่างกาย อันเป็นขุมทรัพย์ที่ทรงคุณค่าของเรา พูดทุกวันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนที่จะโปรแกรมจิตตามเสียงในคลิปนี้ คุณควรเตรียมร่างกายให้พร้อม อยู่ในสถานที่ที่สงบ และพร้อมที่จะหลับไปเลย หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกเบาๆ อย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกเบาๆ รู้สึกเบาสบาย คืนนี้ฉันพร้อมแล้ว คืนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับพักผ่อนอย่างสบาย ให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์และร่างกายของฉันได้ฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับร่างกายนี้ และตื่นขึ้นมารับพลังงานในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่น แจ่มใส เบิกบาน พร้อมกับการทำภารกิจแห่งความสำเร็จในเช้าวันใหม่ ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฉันปล่อยให้ความตึงเครียดทั้งหมดหลุดลอยออกจากร่างกายของฉัน ให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนและฟื้นฟูจากวันอันยาวนาน ปล่อยวางความคิดที่ยังค้างคาในใจ และปล่อยให้มันผ่านไป ปล่อยใจให้ว่าง และเปิดรับพลังแห่งการพักผ่อน ฉันพูดกับตัวฉันเองเบาๆ พร้อมปล่อยใจตามเสียงนี้ไป วันนี้ ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันภูมิใจในตัวเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ นำพาฉันไปสู่การเติบโต ฉันคือผู้ที่มีความสามารถ และพร้อมที่จะประสบความสำเร็จ ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว และฟื้นพลังเพื่อต้อนรับวันรุ่งขึ้น ฉันยอมรับความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน ที่ทำให้ตัวฉันก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณสำหรับความแข็งแรงและทรงพลัง ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉัน ฉันให้ความกรุณากับตัวเอง และรู้ว่าฉันคู่ควรกับการพักผ่อน ฉันรับรู้ถึงความสงบที่กำลังเริ่มขึ้นภายในตัวฉัน ทุกความพยายามในวันนี้ จะนำพาฉันไปสู่วันพรุ่งนี้ที่สดใส ฉันมั่นใจในเส้นทางที่ฉันได้เลือกเดิน ฉันปล่อยวางความกังวล และยอมให้ตัวเองมีเวลาพักผ่อน ทุกวันที่ผ่านไป ฉันได้เรียนรู้และเติบโตมากขึ้น ฉันมีความเข้มแข็งภายใน ที่ไม่อาจมองเห็นได้ แต่รู้สึกได้ ความสงบกำลังเข้ามาแทนที่ความตึงเครียดทุกส่วนในร่างกาย ตอนนี้ถึงเวลาสงบเงียบ ให้ใจได้พักผ่อน ฉันปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายคลายตัว ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายามที่ได้ทำในวันนี้ ฉันได้ผ่านวันนี้มาด้วยความสำเร็จในแบบของฉันเอง ทุกปัญหาที่ฉันแก้ไข ได้นำพาฉันให้แข็งแกร่งมากขึ้น ความสำเร็จของวันนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความตั้งใจของฉัน ฉันคือผู้ที่พร้อมรับความสำเร็จในทุกวัน ฉันปล่อยใจให้สบาย และพร้อมรับพลังแห่งการหลับที่ลึกซึ้งแล้ว ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ฉันผ่อนคลายและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง ว่าฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ปล่อยให้ความเงียบและสงบแทรกซึมเข้าทุกส่วนของร่างกาย ฉันรับรู้ถึงความสุขที่มาจากการพักผ่อน ตอนนี้ถึงเวลาสงบและปล่อยจิตใจให้ได้พักผ่อนผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ฉันมีความสุขที่ได้รับรู้ถึงความสำเร็จทุกอย่างที่เริ่มต้นจากการมีใจที่สงบและพร้อมรับพลังใหม่ ฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับการพักผ่อนที่สงบสุข ฉันปล่อยใจ ให้ปล่อยวางความตึงเครียดทั้งหมด ออกไปจากร่างกาย ตอนนี้ ถึงเวลาที่สงบ และจิตใจผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ฉันขอบคุณตัวเอง สำหรับทุกความสำเร็จ และการเรียนรู้ในวันนี้ ทุกความท้าทาย ที่ฉันผ่านมา คือบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันได้สร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ทุกความสำเร็จในวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกภูมิใจ ในความเข้มแข็งที่ฉันมี ขอบคุณตัวฉันเองสำหรับทุกความสำเร็จ ที่ได้รับ ตอนนี้คือเวลาสำหรับการพักผ่อน และเติมเต็มพลังให้กับร่างกายและจิตใจ ฉันคู่ควรกับความสุขและความสำเร็จในทุกๆวัน ความเงียบสงบในคืนนี้ จะช่วยให้ฉันได้รับพลังใหม่ในวันพรุ่งนี้ ร่างกายของฉันกำลังผ่อนคลายลงทุกที ความสำเร็จทุกอย่างในวันนี้ จะนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต ฉันเชื่อมั่นว่า ฉันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆวัน ตอนนี้ คือเวลาสำหรับการฟื้นฟู และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ ฉันปล่อยใจให้สบาย และรู้สึกถึงพลังแห่งการพักผ่อน คืนนี้ จะเป็นคืนที่ฉันพักผ่อนอย่างสงบ มีความสุข และพร้อมที่จะตื่นมารับความสำเร็จในวันใหม่ คืนนี้เป็นเวลาที่ฉันปลดปล่อย ปล่อยวางทุกความตึงเครียด ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ที่อาจจะผ่านเข้ามาในชีวิต ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านไป และยอมรับตัวเอง ในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ ทุกความรู้สึกหนักหน่วง สามารถปลดปล่อยออกไปได้ในขณะนี้ ฉันปล่อยความโกรธ ความกังวล ความเสียใจ ให้ล่องลอยออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ที่อาจจะทำให้ฉันทุกข์ใจ และสร้างพื้นที่ในใจสำหรับความสุข ฉันสามารถปล่อยวางอดีต และมุ่งหน้าสู่การพักผ่อนอย่างเต็มที่ ฉันให้ความเมตตากับตัวเอง และรู้สึกถึงความสงบเย็นที่กำลังผ่านเข้ามา การให้อภัย คือของขวัญ ฉันมอบให้กับตัวเอง เพื่อคืนความสงบภายในให้กับจิตนี้ ในคืนนี้ ฉันปล่อยวางทุกความกดดันที่ฉันได้รับ ฉันปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น ฉันสามารถปลดปล่อยออกไป และเปิดพื้นที่ให้ความสงบแทรกซึมเข้ามาแทนที่ ฉันปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่ต้องการ หลุดลอยไปตามลมหายใจ ความสงบในใจเกิดขึ้น เพราะฉันยอมรับ และให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การให้อภัย ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และปล่อยใจให้ได้พักผ่อน ทำให้ฉันมีความสุข การให้อภัย ช่วยสร้างความสุขภายในจิตใจ ฉันไม่ถือโทษ ฉันไม่โกรธอีกต่อไป ฉันเป็นอิสระแล้ว จิตใจของฉันเบาสบายแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยทุกความรู้สึกที่หน่วงใจ และเปิดรับความสงบที่แท้จริง จิตใจของฉันกำลังเบาสบายขึ้นเรื่อยๆ ในความเงียบสงบของคืนนี้ ฉันสามารถสัมผัสได้ถึงความอิสระภายในใจฉัน ฉันให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ ฉันปล่อยใจให้ได้พักผ่อน การให้อภัยของฉัน ช่วยให้ฉันมีความสุข ช่วยให้ฉันหลับฝันดีและตื่นขึ้นมา พร้อมพลังงานใหม่ ฉันปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังที่มากเกินไป จนเป็นการกดดันตัวเอง ความสงบที่เกิดขึ้น เมื่อฉันยอมรับว่าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เมื่อฉันปล่อยวาง ฉันกำลังสร้างพื้นที่สำหรับความสุขและสันติ คืนนี้ ฉันปล่อยวางทุกความกังวล และความทุกข์ใจทั้งปวง ฉันมีพลังในการปลดปล่อยความเจ็บปวด และสร้างความสงบภายในใจ การปล่อยวางเป็นการยอมรับว่าใจของฉันพร้อมแล้วที่จะหาความสงบสุข ฉันยอมให้จิตใจของฉันได้พักผ่อน และปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น การให้อภัย คือการปล่อยให้ตัวเองมีความสงบและความสุข ความเงียบสงบในคืนนี้ มันทำให้ใจของฉันได้พบกับความสงบ ฉันเชื่อในพลังของการให้อภัย ที่จะช่วยให้ฉันมีจิตใจที่เบาสบาย ทุกความผิดพลาดที่ผ่านไป ไม่สามารถฉุดรั้งฉันได้อีก ฉันปล่อยมันไปแล้ว ฉันหลุดพ้นจากความรู้สึกหนักใจแล้ว ด้วยการให้อภัยและปล่อยวาง เมื่อฉันให้อภัย ฉันกำลังสร้างความสงบให้กับชีวิตของฉันเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเชื่อมั่นว่าฉันคือคนที่สำเร็จ ฉันคือคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสมปรารถนาแล้วทุกด้านของชีวิต ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่สุด คืนนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับพักผ่อนอย่างสบาย ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์และร่างกายของฉัน ได้ฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับร่างกายนี้ และตื่นนอนขึ้นมารับพลังในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดใสเบิกบาน พร้อมกับการทำภารกิจแห่งความสำเร็จในเช้าวันใหม่ ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบาสบาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ